สำหรับตัวอย่างในข้อนี้นะครับ เขาให้เราหาผลเฉลยของสมการนะครับ diff y บวก สอง y เท่ากับ cos x นะครับ นี่จากตรงนี้นี่เราพิจารณาได้เลยใช่ไหมครับว่าสมการนี้เนี่ยนะครับเป็นสมการเชิงอนุพันธ์เชิงเส้นแบบที่เป็น นะครับ non homogeneous equation นะครับเพราะว่าฝั่งขวาของสมการ ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ตัวอย่างในข้อนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการแก้ปัญหานะครับสมการ ลักษณะที่นะครับ เป็นการ ฟังก์ชันของ Trigonometry นะครับลองมาดูกันนะครับ ว่าเราจะแก้อย่างไรนะครับซึ่งตัวอย่างนี้จะเป็นพื้นฐานที่ดีนะครับในการสร้างแบบจำลอง ทางไฟฟ้านะครับ ลองมาดูกันนะครับจากตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ ขั้นแรกเราก็ทำการจัดรูปนะครับ นะครับให้อยู่ในรูป y prime บวก px นะครับ y เท่ากับ rx นะครับเพื่อพิจารณา หา px และ rx ใช่ไหมครับซึ่งในข้อนี้เนี่ยนะครับโจทย์เขา นะครับจัดมาให้เราอยู่แล้วเราก็จะได้นะครับ นะครับจะได้ว่า p ที่เป็นฟังก์ชันของ x เนี่ยนะครับก็คือเทอมที่อยู่หน้า y นะครับ มีค่าเท่ากับสองนะครับและ r ที่เป็นฟังก์ชันของ x เนี่ยนะครับก็จะเป็นเทอมที่อยู่ทางฝั่งขวาของสมการ ก็จะเป็นฟังก์ชัน Trigonometry นะครับ cos x นะครับ นะครับ อันนี้สมการนี้เป็นสมการแบบ non homogeneous นะครับ นะครับก็เหมือนเดิมนะครับขั้นตอนเราก็หา h จากการ integrate px dx นะครับแล้วเอากลับไปแทนในฟอร์มผลเฉลยทั่วไปนะครับสำหรับปัญหาแบบ non homogeneous equation นะครับ เราก็จะได้นะครับ h เท่ากับ integrate px dx นะครับ ซึ่ง px ของเราเท่ากับสองใช่ไหมครับก็ integrate สอง dx ได้เท่ากับ สอง x นั่นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ นะครับ ดังนั้นนะครับดังนั้นเราก็จะได้ นะครับ general solution ออกมานะครับ นี่นะครับ นักศึกษาก็ยกฟอร์มนะครับตรงนี้ ขึ้นมาเลยนะครับ จะได้เท่ากับ yx นะฮะ มีค่าเท่ากับ e ยกกำลังลบ h คูณอยู่กับ integrate e ยกกำลัง h rx dx บวก c แบบนี้นะครับนะครับ จากนั้นเราก็แทนค่า h ลงไปใช่ไหมครับ แทนค่า h ลงไปนะครับ ซึ่ง h ของเรามีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะฮะมันก็จะกลายเป็น e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ คูณอยู่กับ integrate e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ rx ของเรานะครับก็คือฟังก์ชัน cos x นี่เองนะครับ dx บวก c แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้จะ integrate นะครับเทอมนี้นะครับ จะทำการ integrate เทอมนี้นะครับ แล้วแต่นะครับว่าใครมีเทคนิคอะไรก็เอามาใช้ได้นะครับ นะฮะ แต่ว่านะครับแต่ว่าผมขอใช้สูตรเลยนะกันนะครับ สูตรในการ integrate นะครับ e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ cos x เนี่ยนะครับ นะฮะมันจะมีสูตรอยู่นะครับ โดยที่นะครับ อันนี้ผมยกสูตรมาก่อนนะครับ integrate e ยกกำลัง ax โดยที่ a เป็นค่าคงที่ใดๆเนี่ยนะครับ คูณกับ cos bx นะครับ dx โดยที่ b เป็นค่าคงที่สัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x นะครับ จะมีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง ax นะฮะแล้วก็ หารด้วยนะครับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง คูณอยู่กับ a นะครับ cos bx บวก b นะครับ sin bx นะครับ แล้วก็บวกค่าคงที่ c แบบนี้ อันนี้เป็นสูตรนะครับ ในการ integrate นะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบเคียงนะครับ ระหว่างเทอมนี้กับเทอมนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ใช่ไหมครับว่า a ของเราเนี่ยนะครับ นะครับ ผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ เราจะได้ว่า a ของเราเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับสองนะครับ และก็ b เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับสัมประสิทธิ์หน้า x มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ integrate เทอมนี้นะครับ integrate เทอมนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นผม ผมยกมาทั้งก้อนเลยนะครับ ก็จะได้เป็น yx เนี่ยนะครับ จะเท่ากับ e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็คูณอยู่กับนะครับ ผลของการอินทิเกรตนะครับก้อนนี้นะครับ แทน a เท่ากับสอง b เท่ากับหนึ่งลงไปในสมการนี้ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็น e นะครับยกกำลัง สอง เอ็กซ์ หารด้วย นะครับสองยกกำลังสองบวกหนึ่งยกกำลังสองนะครับ คูณอยู่กับ สอง นะครับ cos bx b เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ ไม่เขียนแล้วกันนะครับ เป็น cos x ไปเลย บวกกับ b sin bx นะครับ b เป็นหนึ่งก็จะเป็น sin x นะครับ sin x บวก ด้วย ค่าคงที่นะครับ มันมีค่าคงที่ ตรงนี้ให้เป็นค่าคงที่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น c prime ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น c ตรงนี้จะจะได้ค่าคงที่ตัวใหม่มาเป็น c prime prime แล้วกันนะครับ นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ general solution ออกมาเป็นนะครับ เอา e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ นะครับ กระจายเข้าไปคูณนะครับ ก็จะได้เป็นนะนี่มันก็จะตัดกันไปใช่ไหมครับ e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ กับ e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ เหลือ หนึ่งส่วนห้านะครับ คูณอยู่กับ สอง cos x บวก sin x นะฮะ บวกด้วยค่าคงที่ c นะครับพามพาม e ยกกำลัง ลบ สอง เอ็กซ์ แบบนี้นะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นคำตอบนะครับ นี่นะครับ ของการแก้สมการเชิงอนุพันธ์เชิงเส้นนะฮะ แบบ non-homogeneous ในลักษณะที่ rx นะครับเป็นฟังก์ชันของ Trigonometry นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเจอนะครับใน ขั้นตอนในการสร้างแบบจำลองทางด้านไฟฟ้านะครับ เทคนิคพวกนี้นี่นะครับต้องรู้นะครับต้องรู้